ทุกคน เรามาเก็บ สลัดฟันสิงโตกันนะคะ อันนี้อุปกรณ์ อุปกรณ์การเก็บนะคะ มีด นี้เราก็จะเก็บข้างๆ เห็นไหมคะทุกคน สลัดฟันสิงโต นี่นะคะ ข้างๆสวน นี่นะคะสลัดฟันสิงโตนะคะ อันนี้พี่นี มาทำสวนนะคะ จะเห็นสลัดฟันสิงโตเยอะมากค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เยอะมากนะคะ ถ้าเขาขายก็จะแพงมากนะคะ เราก็จะสามารถเก็บนะ คะวันนี้ จะเอาไปทำ สลัดนะคะ เยอะมากค่ะ จะเก็บใกล้ๆบ้านนะคะใกล้ อันนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะคะทุกคน เวลาสี่โมงฝ่านะคะยังมีแดดอยู่เลยนะคะวันนี้ เราไปเก็บ ฝ่า นี่ที่ที่จะทำสวนนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เขากำลังจะใหญ่เลยค่ะ สลัดฟันสิงโต อันนี้ที่ตรงนี้นะคะที่เราจะทำสวนหน้าร้อนนะคะ ก็จะรอไถนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไถ อุ้ย ดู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  มาตรงนี้อากาศจะเย็นหน่อยนะคะทุกคน <laughs> อากาศ อากาศจะเริ่มเย็นหน่อยนะคะ อยู่ อยู่อย่างนี้มันก็ดีนะคะ ไม่เหงา ไม่เหงาดีค่ะ ก็มีอะไรให้ทำปลูกผักเก็บผักนะคะ ก็ไม่เหงานะคะ ก็มีสถานที่ ให้เราได้ทำ คือว่า โชคดีมากเลยนะคะ ที่พี่นีมีเพื่อน โชคดีมาได้เพื่อนเป็นฝรั่ง เขาปวดหลัง เราก็ไปนวดรักษาเขา พอเขาหาย เขาก็ตอบแทนบุญคุณเรา ก็เลยกลายมาเป็นเพื่อนกัน <laughs> จะให้สวน ให้สวนทำนะคะ ให้เรามาทำสวน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน โอ้ย <laughs> อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะทุกคน